สวัสดีครับ HealthCareMindset เจอกันใหม่วันอาทิตย์ วันนี้พามาดูบรรยากาศที่ภูเก็ต นะครับ ภูเก็ตก็เป็นบ้านของแม่แม่ยายนะครับ ปีหนึ่งสักครั้งสองครั้งก็จะพาเด็กๆมาเยี่ยม หัวข้อวันนี้ก็คง ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ในแง่ของการปรับ HealthCareMindset เพื่อทำยังไงให้เราหายป่วย หรือมีความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษา ทำให้เราหายป่วยได้ง่ายขึ้นนะในมุมมองผม เพราะว่า บางทีการรักษาที่ดีมันอาศัยหมอ อาศัยยา อาศัยโรงพยาบาล อาศัยเครื่องมือแพทย์อย่างเดียวไม่เพียงพอนะ ผู้ป่วยเองก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ถ้าอยากหายป่วยจริงๆแล้ว มันมีองค์ประกอบอะไรอีก ซึ่งองค์ประกอบที่ใหญ่ที่สุดคือความเข้าใจหรือ mindset ของผู้ป่วย นะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดเร็วไป ก็หรือช้าไปก็สามารถเพิ่มสปีดเป็น 1.5 ได้ วันนี้ผมขอแตะหัวข้อต่อไปคือกลัวตาย นั้นจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยที่รู้สึกว่าทุกข์ทรมานหรือยังไม่หายป่วย ทั้งๆที่แพทย์เองก็รักษาแล้วให้ยาก็แล้วเนี่ย แล้วตรวจแล้วก็ไม่เจออะไรนะฮะ หนึ่งในสาเหตุที่ผู้ป่วยเอง ก็อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ ก็คือการที่เขากลัว <coughs> คือไอ้กลัวเป็นนู่นกลัวเป็นนี่ก็โอเคนะครับ กลัวเป็นโรคที่อ่านมาจาก Google กลัวว่าหมอจะวินิจฉัยผิด แต่จะมีความรุนแรงอีกระดับหนึ่งคือกลัวตาย ซึ่งกลัวตายนี่อาจจะ คนไข้อาจจะกลัวโดยที่เขารู้เลยก็ได้ แต่มีไม่น้อยนะครับที่ ความรู้สึกนี้ยังฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก คือเขาเองก็ไม่รู้ ผมยกตัวอย่างล่าสุดก็มี ผู้ป่วยท่านหนึ่งนะฮะ เช่นเดียวกันครับ ก็เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วเนี่ย 60 ขึ้นละ คำว่าวัยสูงอายุแล้วแต่ประเทศนะครับ นะฮะ ประเทศเราอาจจะไม่ใช่ 60 ก็ได้anyway นั้นเมื่อเข้าสู่วัย 60 กว่าเนี่ย พอเริ่มป่วยเนี่ย จากเดิมทีไม่เคยป่วยเลย ก็จะเริ่มเข้าออกโรงพยาบาลบ่อย พอเข้าออกโรงพยาบาลบ่อย มียามากขึ้น แต่ความรู้สึกว่ายังไม่หายนะฮะ ยังกลัวที่จะเป็นโรคร้ายอยู่นะทุกครั้งที่มาพบหมอเนี่ยหรือพบผมก็จะถามหมอแน่ใจนะ ว่า ป้าไม่ได้เป็น มะเร็ง ป้าไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรง ทั้งที่ติดตามสักระยะหนึ่งแล้วนะ น้ำหนักก็ดี อาการก็ดีนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ดีเสมอ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ พอทุกครั้งที่ดีแกก็จะลืม แต่พอกลับมาร้ายใหม่แกก็จะกังวลใหม่ แล้วเวลากังวลก็จะกังวลว่ากลัวเป็นโรคอะไรร้ายแรง ซึ่งรายนี้เนี่ยจริงๆเขาเองก็ไม่รู้นะว่าเขากลัวตาย จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็ได้มีโอกาสแล้วก็มีเวลาเราก็นั่งคุยกัน ผมก็เลยถามแกว่า คุณแม่อยากให้ผมช่วยอะไรอยากให้หมอช่วยอะไร แกก็บอก แกกลัวจะเป็นโรคร้ายแรง กลัวจะเป็นโรคที่ หมออาจจะตรวจไม่เจอ ถึงแม้หมอตั้งใจแล้วก็ตามนะ โรคมันยังหลบอยู่อะไรเงี้ย โอเคผมก็ถามแกว่าโรคนั้นคืออะไร ก็สุดท้ายฮะอายุนี้ก็หนีไม่พ้นโรคมะเร็งนะฮะโรคร้ายแรง ก็เลยถามแกว่าแล้วทำไมถึงแกคิดว่าแกจะเป็นมะเร็งล่ะ ไม่รู้ พอถามไปบอกทำไมล่ะไม่รู้ค่ะ เอา แกกลัวแกบอกแกกลัว โอเคความกลัวมาละกลัวอะไรอ่ะก็ถามไปแกก็บอกว่าเนี่ยแกกลัวว่าจะเป็นอะไรร้ายแรงถึงขั้นอัมพฤกษ์อัมพาตเสียชีวิตกลัวตายตอนนี้เราก็รู้ละว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยกลัวตาย ก็เลยถามแกว่าทำไมถึงกลัวตายล่ะอยู่ดีๆ สมัยก่อนเป็นไหมสมัยอายุ30 40 50 60แกบอกไม่เคยเป็น ตามทันนะฮะฟังกับผมไปเรื่อยๆ เพิ่งมาเป็นตอนพักหลังในชีวิต ก็เลยถามแกว่าแล้วเหตุผลอะไรล่ะที่เพิ่งมาเริ่มกลัวตาย ก็ผมเชื่อว่าก็เหมือนหลายคนนะก็เริ่มป่วยเข้าออกโรงพยาบาลบ่อย บวกกับอายุที่มากขึ้นแล้ว โอเคนี่คือเข้าใจแล้วทำไมถึงกลัวตายล่ะทั้งที่ก็มีอีกหลายคนที่เข้าออกโรงพยาบาล ทำไมถึง คนอื่นเขาไม่เคยกลัวตายขนาดนี้เหมือนเราเลยทำไมเรากลัวมากผิดปกติมาทีไรดูไม่เป็นสุขดูยังทุกข์อยู่ตลอดเวลาทั้งที่ยาก็รักษาแล้วตรวจก็ละเอียดแล้ว น้ำหนักก็ขึ้นอาการก็เดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวร้ายบ้างก็แล้วแต่ แกก็ฉุกคิดอยู่สักพัก ก็เลยถามแกว่าแกมาเป็นอย่างนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลองให้แกนั่งคิดซิว่า จากเดิมทีเป็นคนที่ไม่เคยกลัวตายเนี่ย วันนี้กลายมาเป็นคนที่ ชีวิตเนี่ย กลัวอยู่บนพื้นฐานความกลัวและไม่ใช่กลัวธรรมดานะไม่ใช่แค่กลัวโรคร้ายนะแต่กลัวตายเลย พอนั่งให้เวลาไปสักพักก็ แกก็เริ่ม รื้อฟื้นแล้วก็ทบทวนตัวเองจนจำได้ว่าอ๋อ ที่แกเริ่มกลัวตายเนี่ยเป็นเพราะว่า ญาติสนิทแกเนี่ย ได้รับข่าวร้ายว่าเป็นมะเร็ง พอแกได้คุยกับญาติสนิทนู้นเนี่ยแกเริ่มสังเกตว่า ความคิดหรือ mindset แกเริ่มเปลี่ยน บวกกับพักหลังแกได้ข่าวว่าเพื่อนก็เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นจากโควิดหรือโรคอัมพฤกษ์อัมพาตสำลักอาหารติดเชื้อ คือคนใกล้ตัวเริ่มร่วงเริ่มเสียชีวิต แกก็เลยเริ่มกลัวว่า มันจะถึงคิวแกเมื่อไหร่นี่ภาษาบ้านๆเลยนะ ก็เลยเป็นที่มาว่า พอแกป่วยทีเนี่ยแกก็ไม่ได้ใส่ใจมากหรอกสิ่งที่หมอพูด เวลาหมอให้ยาเนี่ยสิ่งที่แกใส่ใจแค่นั้นเลยมาหาหมอคือแกเป็นโรคอะไรร้ายแรงไหม คือแกมาด้วย mindset แกมาด้วยความคิดว่าหมอจะต้องตอบให้ได้ว่าแกไม่ได้เป็นโรคอะไรร้ายแรงที่ทำให้แกเสียชีวิต อย่างอื่นที่หมอพูดโอเคนะกินยาทำตามที่หมอบอกแต่จิตแกมันไปอยู่ในโซนนั้นละ ก็เลยทำให้ผมหรือว่าหมอกับคนไข้เนี่ยถึงแม้จะรักษากันก็จริงนะแต่ผลลัพธ์มันอยู่กันคนละเลนนะ ผลลัพธ์ของแกกับผลลัพธ์ของแพทย์มันอยู่กันคนละเลน แกอยาก เฝ้าระวังว่าแกไม่ได้จะตายแล้วนะ ส่วนแพทย์ก็ผลลัพธ์ก็คือทำยังไงให้โรคที่แพทย์วินิจฉัยหาย งั้นช่องโหว่ระหว่างคนไข้กับแพทย์เนี่ยก็เป็นตะกร้าที่ใหญ่ ก็คือทุกข์นั่นเอง ก็วันนี้ก็โชคดีมีโอกาสได้คุย อันนี้จบแค่นี้ก่อนงั้นจะเห็นว่าอะไรฮะ ไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะที่คนเรามนุษย์เนี่ย จะกลัวตาย ซึ่งผมเชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นะฮะที่ นอกจากเราจะต้องดิ้นรนแล้วเราก็ต้องปกป้องชีวิตหรือกลัวตายมันทำให้มนุษย์เราอยู่รอดได้นะฮะ สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้คือ fear of death มันก็เป็น drive อันหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เรา ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆแต่พอมันมากเกินไปเนี่ย นะมันก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุข ทำให้แพทย์เนี่ยรักษาให้เราหายป่วยยาก นะอันนี้เนี่ยบางทีแพทย์เราจะช่วยเราไม่ได้ มันอยู่ที่เราเนี่ยตื่นรู้แค่ไหนนะฮะ มันอยู่ที่เราเนี่ยเจริญสติขอใช้คำว่าเจริญสติแค่ไหนก็ได้กันนะครับ มันอยู่ที่เราเข้าใจตัวเองแค่ไหนจับทริคหรือจับจังหวะตัวเองแค่ไหน ล่าสุดก็มีผู้หญิงผู้ชายนะอันนี้ วัยกลางคนนะไม่ใช่กลางด้วยมั้งมาหาผมประมาณ20ปลายๆนะทำงานอยู่ในกองถ่าย มาด้วยเรื่องเจ็บคอ4วัน ก็ตรวจไปตรวจมาตรวจโควิดให้แล้วก็ไม่ใช่แต่เชื่อหรือไม่เขาถามว่าหมอผมไม่ได้เป็นมะเร็งในโพรงในคอใช่ไหมครับ ผมก็ถอยมา1ก้าวเลยเอ๊ะทำไม อยู่ดีๆเจ็บคอ4วันอยู่กระโดดไปถึงมะเร็งได้ล่ะ เห็นไหมครับ คนฟังก็อาจจะรู้สึกว่ามันฟังดูก็แปลกนะ ไม่แปลกนะครับยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่เราเสพข่าวสารเนี่ยเราเจอแพทย์เองอะเจออะไรมากเลยนะความกลัว ความตีความของผู้ป่วยปัจจุบันเนี่ย mindset ของผู้ป่วย มันไม่มีใครตีกรอบให้เลยนะงั้นคนก็จะคิดไปเรื่อยเลยนะ ไม่เป็นไรกลับมาที่ผู้ป่วยรายนี้ ก็เช่นเดียวกันครับผมก็ถามเขาว่าทำไมอะ mindset อยู่ที่อะไรทำไมแค่4วันเนี่ยอยู่ไป jump start ที่มะเร็งเลยไปคิดถึงมะเร็งเลยทั้งๆที่มันมีโรคเจ็บคอเนี่ยมันมีเป็น10 10โรคเลย ก็คุยไปคุยมาสุดท้ายก็บอกว่าประวัติในบ้านมีคนเป็นมะเร็งเยอะ ไหมครับ ตัวเองก็เลยกังวล อันนี้ก็แฟร์นะ แต่ว่า ถ้า mindset เขาใช้อย่างนี้เนี่ยใช้ชีวิตทุกๆอย่างคือมะเร็งเนี่ย ชีวิตหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งมนุษย์ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเฉลี่ย1ครั้งถึง3ครั้ง อาจจะไม่เลยก็ได้ นั่นแสดงว่าปีหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องมาพบแพทย์ แล้วก็ต้องมานั่งกลัวเรื่องมะเร็งตลอดตั้งแต่อายุ 20 ปลายๆจนกระทั่งอายุ 60 เนี่ย ผมก็ถามคุณคิดว่ามันแฟร์กับชีวิตตัวเองไหม มันคุ้มกับตัวเองไหม พอเราแยงให้เขาเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาก็ตั้งหลักใหม่ละ ผมว่ามันคุ้มไหมล่ะ ที่ทุกครั้งที่อยู่จะต้อง กลัวเรื่องมะเร็งสุดท้ายแพทย์ก็ต้อง ยอมเนี่ยส่งไปCT สแกนส่งนู่นส่งนี่แทนที่ค่าใช้จ่ายเจ็บคอเนี่ย 1,000 2,000 ก็น่าจะจบสุดท้ายต้องลงเอยด้วยเป็นหมื่นเป็นแสนบางราย กลัวมากก็ตรวจมาก มันคุ้มไหม มันคุ้มกับคุณภาพชีวิตที่คุณควรจะมีไหม ดังนั้นถ้ามันไม่คุ้มเนี่ยคุณก็ต้องมี framework คุณก็ต้องมีแนวความคิดที่จะเอาชนะความกลัวตัวเองทุกครั้งยังไง ป่วยทุกครั้งเนี่ยอันดับแรกถ้าเรากลัวมากอันดับแรกเราก็ต้องตั้งสติก่อน 2เราต้องรู้ทันก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวความรู้สึกกลัวตายมันจะมาละการคิดร้ายมันจะมาละให้เราตื่นรู้ก่อน โอเคนะฮะ พอเราตื่นรู้เสร็จปุ๊บ step ต่อไปเราต้องเบรกตัวเองก่อน ห้ามอ่าน ยิ่งถ้าเราเนี่ยเป็นพวกที่เสพข้อมูลแล้วคิดเยอะเนี่ยเราต้องเบรกตัวเองก่อน ห้ามนะครับ step ต่อไปคือห้ามอ่าน step ต่อไปคือรีบไปพบแพทย์ก่อน ไปพบตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับอย่าปล่อยให้มันความกลัวมันสะสมในร่างกายหรือในจิตใจเราอยู่นาน เดี๋ยวเรื่องมันจะบานปลาย step ต่อไปพอไปพบแพทย์แล้วคุณให้แพทย์ตรวจให้แพทย์วินิจฉัย โอเคไหมครับ แล้วถามแพทย์ว่า ผมอยากจะมีความรู้ทางด้านนี้ผมควรจะอ่านเรื่องอะไรครับ ให้แพทย์เขาแนะนำคุณลองไปอ่านเรื่องนี้ไหมครับอยากรู้เรื่องเจ็บคอลองไปอ่านเรื่องนี้ สุดท้ายถามแพทย์ถ้าผมกังวลเรื่องมะเร็งอย่างเงี้ย ผมควรจะมีแนวความคิดยังไงครับ ให้ผมเอาชนะว่าทุกโรคไม่ใช่มะเร็งเห็นไหมครับ แพทย์ก็จะบอกคุณแล้วว่าอยู่ไปอ่านประมาณนี้นะอาการเตือนที่บอกว่าเป็นมะเร็งความเสี่ยงเป็นยังไง หรือถามแพทย์เลยก็ได้ครับถ้าเขามีเวลาอธิบายหรือสอนคุณ โอเคนะ ดังนั้นสำหรับคนที่มีความกลัวโดยเฉพาะกลัวตายอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ใจจริงผมเข้าใจนะครับ เพราะผมเองก็เคยผ่านโค้งนั้นของชีวิตมาแล้วก็รู้เลยว่ามันอยู่ไม่เป็นสุขเลยครับมันจะต่อให้เรามีหมอที่เป็นกัลยาณมิตรหรือหมอที่ดีแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าความกลัวมันอยู่ในตัวเราเนี่ยมันไม่มีใครช่วยได้ แล้วผมรู้สึกว่าเราควรจะมี framework หรือมีแนวความคิดหรือมีกรอบความคิดให้กับตนเอง ที่เราจะคุยกับตนเองหรืออย่างน้อยทำให้จิตมันสงบไม่ฟุ้งซ่าน นะควรจะมีความคิดอย่างนั้นบ้าง ความคิดอย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะหาอ่านเองหรือให้แพทย์เขาช่วยแนะนำหรือให้แพทย์เขาสอน โอเคไหมครับ คือชีวิตที่อยู่บนพื้นฐานความกลัวอยู่ตลอดเวลาอย่างที่ผมพูดในคลิปที่ผ่านๆมา มันอาจจะไม่สนุกมาก สำหรับผมเองหรือสำหรับแพทย์หลายๆท่านเนี่ยรักษาคนไข้ที่ ทุกๆครั้งจะต้องมากังวลเรื่องความตายหรือมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหนื่อยเรานะที่จะต้องเหมือนกับเราต้องมาเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งอะ4 เดือนที่แล้วก็เพิ่งมาก็เพิ่งจับแกนั่งเพิ่งอธิบายเองพอแกเหมือนจะเข้าใจอะกลับไป 2-3 เดือนแกป่วยใหม่แกก็มาเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับจะต้องคบกับผู้หญิงทุกๆ3 เดือนใหม่ใช่ไหมครับต้องมานั่งปรับจูนใหม่มันก็เหนื่อยนะ แล้วก็แพทย์เองเราก็เป็นมนุษย์อะนะเราก็ไม่ได้ มนุษย์เราสมองเราก็อาจจะไม่ได้ประเสริฐหรือว่า โล่งหรือจิตใจว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลาบางทีเราก็มีหลายเรื่องนะครับนั้นจะสังเกตว่าบางครั้งแพทย์ก็เหมือนจะอธิบายดีเยอะมากบางครั้งก็เหมือนจะไม่อยากอธิบายเลย ก็อยากให้เข้าใจนะครับแพทย์เองก็เป็นมนุษย์บางทีเขาก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายเหนื่อยได้ บวกกับหลายๆอย่างครับในชีวิตเนาะ งั้นผมคิดว่าถ้าเราอยากหายป่วยเนี่ยก็อยากให้เรารู้ทันความรู้สึกตรงนี้ อยากให้เราเข้าใจว่า เฮ้ยกลัวตายบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วเราต้องมี framework สุดท้ายก่อนกลับ โทษทีนะแดดมันค่อนข้างร้อนแต่ผมตั้งใจขึ้นมาถ่ายเพื่อว่าอยากให้เราเห็นบรรยากาศนะครับตะกี้ถ่ายในห้องเนี่ย อารมณ์มันไม่ค่อยได้เลยแต่มันร้อนมัน <laughs> ตาผมจะอย่างนี้หน่อยนะขอโทษ มันจะแสบตาหน่อย สุดท้าย คือส่วนตัวนะ แล้วก็จากประสบการณ์ อันนี้ไม่ได้ต้องการจะอวยศาสนาอะไรทั้งสิ้นนะหรือไม่ได้จะพยายามจะสอนศาสนานะ แต่ผมคิดว่าถ้าเราอยากจะเอาชนะความคิดตรงนี้หรือ mindset ตรงนี้เนี่ยลองฝึกหรือลองปฏิบัติหรือลองสะซึมอะ absorb คำสอนของพุทธศาสนาดู นะครับในเรื่องวิธีการจัดการกับความคิดหรือความกลัว ความตายอันนี้ลองดูว่ามันแมทช์กับเราป่ะ หลายๆอย่างในชีวิตเนี่ยผมรู้สึกว่าพุทธศาสนาเราเนี่ยก็เป็นวิทยาศาสตร์พอสมควรนะครับอันนี้ขอโทษนะฮะสำหรับใครที่เป็นศาสนาอื่นผมไม่มีศาสนาอย่างที่เคยพูดเสมอนะฮะใครสอนดีใคร ให้ความคิดที่ดีเราก็เอาไปใช้อยู่แล้วครับ คือทุกศาสนาก็คือครูบาอาจารย์ anyway งั้นลองสำหรับมุมมองผมลองอ่านดูนะครับแล้วลอง เอาทักษะจากคำสอนของท่านดูนะหรือศาสนาของเราก็ได้เพราะผมเชื่อว่า บางทีเนี่ย ความกลัวเนี่ย วิธีที่จะเอาอยู่หมัดคือความเชื่อและศรัทธา บางทีเหตุผลอย่างเดียวไม่เพียงพอ เหมือนเด็กกลัวความมืดอย่างเงี้ย จะเปิดประตูเข้าไปในห้องมืดเนี่ย บางทีเราสอนเด็กว่าลูกดูสิเปิดไฟแล้วมันไม่มีอะไร ด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยมันไม่มีอะไรลูก แต่ลูกก็ยังกลัว แต่ถ้าเพียงแค่บอกให้ลูกอะลูกอธิษฐานสวดมนต์สิ แล้วก็คุยกับพระสิ พระเจ้าของเราก็ได้ว่าดูแลเราหน่อยนะ ปกป้องเราหน่อย เห็นไหมครับ ลูกก็กล้าเดินเข้า อย่างลูกผมเนี่ยฝันร้าย <laughs> ให้เหตุผลแค่ไหนก็ไม่ได้ ให้สวดมนต์ก่อนนอน อธิษฐานว่าขอให้อย่าให้ฝันร้าย ลูกก็หลับได้ ดังนั้นส่วนตัวผมคิดว่านะครับ ลองคิดดูนะว่าเราความคิดนี้มันแมทช์กับเราไหม ส่วนตัวผมคิดว่าความกลัวเนี่ยเอาชนะด้วยศรัทธานะครับ ดังนั้นก็สำหรับใครที่มีความกลัวอยู่ก็ขอให้เอาชนะแล้วผ่านไปได้นะครับ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับทุกท่านเลยนะครับ วัยรุ่นก็เหมือนกัน ก็หวังว่าคงได้ประโยชน์แล้วเจอกันใหม่ อาทิตย์หน้ากับซีรีส์ HealthCareMindset อยากหายป่วยนะครับ วันนี้พามาที่ภูเก็ต ก็ร้อนนิดนึงแต่ว่าตั้งใจแล้วว่าจะต้องทำก็จะต้องทำ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ